สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วตามสัญญาค่ะ วันนี้ พอดีบีมีเวลาว่างก็เลย มาทำคลิปตอนนี้ดีกว่าค่ะ กลัวพรุ่งนี้ที่บอกว่าหลังจากที่เลิกงานเสร็จแล้วใช่ปะคะ คือจะเล่าให้ฟังคือ กลัวว่าคลิปมันจะยาวมาก แต่ถ้าได้เล่าไปนี่ก็คงจะยาวเหมือนกันค่ะ ก็เลย จะแบบว่าคือถ้ามันยาวมากเนี้ยก็ต้องตัดเป็นแบบ3ช่วงใช่ป่ะคะ คือแบบให้ทำเป็น3คลิปไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นบีก็ขอขอบคุณนะคะ ที่แบบว่ามีคนติดตามเยอะมากเลยตอนเนี้ย ก็มีทั้งใน inbox ด้วยแล้วก็ หลายที่ <laughs> มีคนถามเข้ามาเยอะ อายุ ทำงานอะไรที่เมืองไทย แล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง แล้ว มาเรียนหรือมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบถามเข้ามาเยอะมาก โอเค มาเริ่มเลยละกัน บี ย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์เมื่อ ปี 2009 นะคะ ปี 2009 เริ่มย้ายมาอยู่ใช่ ปี 2009 เริ่มย้ายมาอยู่เมื่อตอน มกราคม แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาวค่ะ คือแบบ ก็คือมาถึงปุ๊บก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าก็ต้องรอไปเรียน ต้องรออย่างเงี้ย ต้องรอแบบว่า เราแต่งงานจดทะเบียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจากนั้นคือเราได้เอกสารมาใช่ป่ะคะ แล้วก็ เอาไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบเอาชื่อเราเข้าไปในแบบว่า ชาวต่างชาติที่มาแต่งงานกับคนฟิน แล้วก็จะส่งชื่อไปเข้าคอร์สเรียนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะส่วนมาก คนที่แต่งงานกับคนฟินอะไรเงี้ย เขาต้องบอกว่า ต้องส่งไปเรียนค่ะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเลยก็ต้องส่งไปเรียนค่ะ เรียนภาษาฟินก่อน ตอนแรกบีย้ายมาเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวก่อนขอย้อนไปก่อน คือจริงๆ บีไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาอยู่นี่เลยนะคะ เพราะตอน บีเจอกันกับแฟนบีเมื่อปี 2004 ค่ะ 2004 ถ้าบีจำไม่ผิดใช่ คือ แต่มันก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็คือเจอกันปกติเขาก็ไปทำฟันอะไรเงี้ยปกติ เจอเมื่อ 2004 ก็คือคบกัน 4 ปี ก็คือตอนแรกก็เขาก็ชวนทุกปีนะคะ ว่าย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่คือด้วยแบบบีก็มีงานมีการอะไรเงี้ยที่มั่นคงใช่ป่ะที่เมืองไทย ที่เมืองไทยบีก็เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์เนี่ยค่ะ เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์มา 8 ปีที่เมืองไทย 7 ปี ก็ปี 2001 อะค่ะ บีเริ่มทำที่เมืองไทย เป็นผู้ช่วยหมอฟันมาที่เมืองไทย 2001 บีออกตอน 2008 แล้วก็ 2008 จะไปปลายปีค่ะ แล้วก็ 2009 ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็คบกันมาเนี่ยค่ะ 4 ปี 4 ปี 2000 4ถึง2008คบกันมา4ปีเนี่ยค่ะแฟนก็ไปกลับไปกลับบีก็เคยมาที่นี่นะคะที่ฟินแลนด์ มาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูว่าเขาอยู่ยังไงดูอากาศดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อมีโอกาสเขาชวนมาแล้วก็ต้องโอเค ตอนที่บีย้ายมา อยู่ใหม่ๆเนี่ยค่ะเมื่อมกราคมใช่ปะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ คือโรงเรียนน่ะคือคอร์สของชาวต่างชาติเนี่ยค่ะเขาเปิดไปแล้วแล้วเขาก็เลยบอกบีบอกว่าให้รอไปถึงเดือนพฤษภาคมค่ะถ้าจำไม่ผิดให้รอถึงเดือนพฤษภาคมก็คือช่วง4เดือนที่รอค่ะมันเป็นอะไรที่แบบทรมานมากแล้วคืออากาศแบบมันหนาวมากค่ะตอนที่บีมาอยู่นะจำได้เลยว่า-29 -30อะไรเงี้ยคือมันมืด มันมืดทุกที่อะไรเงี้ยมันก็จะมืดประมาณกี่โมงครับ บ่าย2โมงบ่าย3โมงเงี้ยมันก็มืดแล้วช่วงเดือนมกราคมนี่ยังไม่แบบมกรานี่ยังไม่สว่างเท่าไหร่เข้าเดือนกุมภาพันธ์อะค่ะมันก็จะเริ่มแบบว่าสว่างขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าหิมะอะค่ะฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีหิมะ เยอะมากเยอะแบบ คือแบบ คือไม่สามารถจะอธิบายได้อะคือแต่ดีอะที่แบบว่าเขาบ้านเมืองเขาดีเนาะเขาจะมีรถ ตักหิมะรถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยของเขาไป นั่นค่ะตอนนั้นอะบีก็มารอ4เดือนใช่ป่ะคะรอเข้าโรงเรียน4เดือนก็คือ ช่วงที่รอค่ะบีก็เรียนคือแฟนบีก็บอกว่า อ๋อเดี๋ยวขอไอ้นี่แป๊บนึง ตอนที่บี อยู่เมืองไทยใช่ป่ะคะคือไม่เคยคิดเลยว่า จะมาอยู่เมืองนอกคือไม่เคยคิดเลยค่ะไม่เคยคิดเลย แต่ว่าก็มีชาวต่างชาตินะคือไปหาทำฟันใช่ไหมตอนที่บีอยู่เมืองไทยอะไปทำฟันแล้วเขาก็แบบเหมือนกับแบบจีบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาไปนะตอนนั้น เคยมีใครเคยจำได้ปะคะ จะมีโฆษณา หนึ่งนมผงเด็กอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่เขาจะถามเด็กว่า เหมือนกับว่าทดสอบไหวพริบของเด็กอะไรเมื่อกินนมของยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยว่าเด็กจะฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยตอนนั้นบีเด็กๆอะบีจำได้ เขาก็ถามว่าอะไรนะ ถามว่าเมืองอย่างเช่นเมืองไทยใช่ไหมคะ ไทยแลนด์เมืองหลวงของประเทศ ไทยคืออะไรอะไรเงี้ยก็มีคนตอบไปของเดนมาร์กของนู่นนี่นั่นแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือ ถามว่าแล้วเมืองหลวงประเทศฟินแลนด์ล่ะชื่ออะไรแล้วก็มีเด็กยกมือตอบเฮลซิงกิก็คืออันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่บีรู้ว่าอ๋อประเทศฟินแลนด์ เมืองหลวงก็คือเฮลซิงกิ <laughs> ก็เพิ่งจะรู้ตอนนั้นนะคะค่ะโอเคกลับมาที่เรื่องเรียนต่อ ช่วงเนี่ยนะคะบีรอไปเรียนใช่ปะคะ ช่วงที่รอไปเรียนแฟนบีก็เลยคือมันไม่มีอะไรทำเลยค่ะคือแบบออกไปไหนก็ ไม่ได้คือแบบคือไม่อยากจะออกเพราะว่ามันหนาวจัดแล้วก็เพื่อนก็ยังไม่มีบีมีเพื่อนแค่คนเดียวค่ะที่แบบว่าคือ พอดีแฟนบีเขาเป็นเพื่อนกับ แฟนของเพื่อนบีคนนี้ค่ะเขาก็เลยแบบมี เพื่อนเพื่อนของเพื่อนเขาเนี่ยก็มี ภรรยาเป็นคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไปแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ โอเคแล้วก็ช่วงที่บีรอเรียนใช่ป่ะคะ แฟนบีก็บอกว่า สามีบีก็บอกว่าถ้างั้นน่ะ เธอก็ลองแบบว่าเข้าดูใน YouTube ซิอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูหาดูตามอินเทอร์เน็ตซิอะไรเงี้ย ว่าที่เนี่ยเขาพูดกันยังไงก็เหมือนกับเริ่มต้นแบบเราเรียนเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็คือบีคือมันยากสำหรับบีมากเลยแล้วบีคิดว่ามันยากสำหรับทุกคนด้วยที่พูดภาษาอังกฤษเป็นนะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษมัน A B C ใช่ป่ะคะ แล้วก็แต่ว่าภาษาฟินน่ะมันเป็น R B C พอเป็น R B C เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแบบจะตีกันในหัวค่ะ R B C D A F G อะไรเงี้ยแต่ว่าอังกฤษก็ A B C D E F G คือมันมีฟินมันก็มีทั้ง E แล้วก็แต่ว่าE เขียนไงคะโอเคไม่เป็นไรคือมันสับสนมากค่ะ พอ โอเคแล้วพอบีได้เริ่มเรียนเมื่อเดือนธัน พฤษภาคมเขาก็จะให้เข้าไปสอบอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าก็จะเข้าไปในห้องห้องนึงครูก็จะถามอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาถามเป็นภาษาฟินเลยนะคะแล้วบีก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าเราคุยแต่ภาษาอังกฤษกับแฟนเราใช่ป่ะคะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าเขาจะมีหนังสือพิมพ์ เล่มหนึ่งอะค่ะหนังสือพิมพ์อันนึงอะมาให้อ่าน แต่ด้วยความที่แบบว่า แต่บีอะฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยค่ะแต่เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าเขายื่น หนังสือพิมพ์มาให้ แล้วก็ให้เราลองอ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะทำอย่างเงี้ยไปแล้วบีอะแต่ดีหน่อยที่บีต้องขอบคุณแฟนบีคือเขา4 เดือนใช่ป่ะคะที่บีรอเข้าเรียน บีก็เข้าไปดูใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการออกเสียงว่าคำว่าฉันเขาพูดว่าอะไรไม่ใช่แบบว่าคือ I อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ภาษาฟิน ฉันแปลว่าฉันคือ minä minä อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ด้วยความที่แบบว่าคือต้องขอบคุณตัวเองด้วยคือแล้วบีคือรักในการเรียนไงคะ <laughs> คือแบบหัวมันก็เลยไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยพอครูให้ไปอ่านเสร็จปุ๊บบีก็แบบอ่านได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าโอเคถ้างั้นก็คือรับเข้าอะไรเงี้ยเพราะปีปีหนึ่งมันก็จะมีชาวต่างชาติแบบเข้าไปเยอะเหมือนกันค่ะ ก็มีจากรัสเซีย สวีเดนเดนมาร์ก เยอรมันพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาอยู่ที่ฟินแลนด์เหมือนกันอะไรเงี้ย เขาก็รับเข้าไปห้องนึงก็มี16คนนะคะแต่ก็มีเพื่อนคนไทยด้วย ห้อง B มีเพื่อนคนไทย คนเดียวอะค่ะมีเพื่อนคนไทยคนเดียวแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกแบบว่าจากประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตุรกีอะไรอย่างเงี้ยจากประเทศอื่นๆพอเสร็จปุ๊บ โอเคค่ะมัน9นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวไปคลิป2ต่อเลยค่ะ